สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเดินระบบ DSP ของ Nakamichi นะครับตัวนี้ นะครับ เป็นการต่อระบบแบบบ้านๆนะครับ ขอย้ำนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับต่อเล่นเองนะครับ ต่อแบบบ้านๆนะครับเจ้าตัว Nakamichi ตัวนี้นะครับก็คือสามารถนำสัญญาณเข้าได้ 6 ช่องนะครับ 6 ช่องแล้วก็ สัญญาณออกก็จะเป็น 12 ช่องนะครับ ซึ่ง ผมก็จะมาลองต่อในสไตล์ของผมเองนะครับไม่ใช่มืออาชีพอะไรนะครับ ต่อเล่นๆกันนะครับมาดูระบบในการต่อนะครับ ออกจากเครื่องเล่นมานะครับ ก็ สายสัญญาณนะครับก็จะมาเข้าที่ ตัว Input นะครับเข้า 2 ช่องนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ จากนั้น นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบลูทูธนะครับไว้สำหรับการตั้งค่าต่างๆนะครับ ผ่านมือถือนะครับ หรือว่าผ่าน โน้ตบุ๊กของเราได้เลยนะครับ ต่อไปสัญญาณออกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สัญญาณช่องที่ 1 ช่องที่2นะครับ ช่อง 1 ช่อง 2 ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือไว้เล่น เวลาเราเปิดฟังในรถเบาๆนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ScanSpeak ต่อกับ Tweeter นะครับ Tweeter Dome ก็จะต่อที่ประตู cab หลังนะครับ ต่อไป 3 กับ 4 นะครับ ตัวนี้นะครับช่อง 3 กับช่อง 4 นะครับ ช่อง 3 ช่อง 4 ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ 3 4 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คุมประตูนะครับ ตรงนี้นะครับ คุมประตู 2 ข้างนะครับ 5 6 นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เสียงกลางอีกตัวหนึ่งก็จะคุม ซาวแผงหลังนะครับ อันนี้เฉพาะเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ก็คุมกลาง ตัวนั้นก็คุมกลางนะครับ ช่องที่ 7 จะเป็นเสียงกลางที่ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มีอยู่ 3 ดอก นะครับ คุมแค่ตัวนี้ 2 ข้างนะครับ ช่อง 7 นะครับ ช่อง 9 ช่อง 10 ก็จะคุมเสียงแหลม นะครับ คุมเสียงแหลมทั้งระบบเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ช่อง 11 ช่อง 11 จะเป็นกราเทียนะครับ คุม sub คู่หนึ่งนะครับ ของ ScanSpeak นะครับ 12 นิ้วแม่เหล็ก 3 ก้อนนะครับ ส่วนช่องที่ 12 นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะไปคุม bass box นะครับ bass box อยู่ใต้เบาะตัวนี้นะครับ bass box นะครับ bass box อยู่ใต้เบาะนะครับ ไว้สำหรับฟังเพลงในรถเบาๆนะครับ เวลาเดินทางไกลๆก็ จะใช้ bass box กับ ตัวนี้นะครับเสียงนะครับเสียงจากประตู cab นะครับ ประตูแคป ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ ที่ผม กำลังจะต่อนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ฟังเสียงนะครับ ยังไม่มีเวลาเปิดเช็คเลยเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก ไว้เย็นๆเดี๋ยวจะเช็คแล้วก็จะ test เสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับระบบที่วางไว้ของคันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการ test เสียงเดี๋ยวเราจะมาลอง test ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ